มาอยู่กับทันสมัยการเกษตรนะครับวันนี้ผมมีพ่นยา767 2รุ่นมานำเสนอนะครับตัวนี้เป็นรุ่นแรมเพจตัวรุ่นธรรมดานะครับตัวนี้เป็นปั๊มทองเหลืองอยู่แล้วนะครับส่วนตัวนี้เป็นรุ่นแรมเพจโกนะครับ767แรมเพจโกโกก็คือต่างจากชาวบ้านเขายังไงครับตัวนี้เป็นรุ่นปั๊ม คู่นะครับเป็นปั๊มหม้อลมมี2หม้อลมนะครับจะทำให้แรงขึ้น แล้วก็เป็นปั๊มทองเหลืองแท้นะครับผม ลูกสูบ34มิลนะครับตัวนี้กระบอกสูบ34มิลจะใหญ่กว่าชาวบ้านเขาแล้วก็ เครื่องจะแรงกว่าอึดกว่านะครับ ที่คันเร่งสตาร์ทจะดูดีกว่านะครับแล้วก็หัวพ่นจะเป็นก้านพ่นทองเหลืองนะครับ แล้วก็เป็นหัวเทอร์โบ จะเน้นแรง แล้วก็สายสะพายเป็นลายสก๊อต มีมาให้ครบนะครับผมตัวนี้เป็นแรมเพจโกครับส่วนตัวนี้เป็นแรมเพจเป็นรุ่น original นะครับของทางร้าน ตัวนี้ก็ขายดีอยู่แล้วแต่ว่าตัวนี้เสริมเข้ามาเป็นแรมเพจโกหากลูกค้าสนใจกดจิ้มที่ตะกร้าได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูการทดลองสาธิต การฉีดน้ำนะครับว่าจะแรงขนาดไหนพ่นไกลได้20 เมตรนะครับ
เร่งบ่ค่ะเร่งบ่
เร่งแค่นิดหน่อยไม่ต้องเร่งเยอะ สบายสบาย ขอพ่นยาก่อน